ฮาวายเปิดให้ท่องเที่ยวแล้ว 15 ตุลาคม แค่มีใบตรวจโควิดไม่ต้องกักตัว คนไทยก็เข้าได้แค่มีวีซ่าอเมริกา ก็เป็นอีกที่หนึ่งแล้วที่กำลังจะเปิดนะครับ กลางเดือนตุลาคมนี้นะ ที่เขาจะเปิดให้ท่องเที่ยวได้เกือบทุกประเทศรวมทั้งคนไทยก็เข้าได้ แต่ต้องมีวีซ่าอเมริกาก่อน ซึ่งเราก็ชักจะสงสัยอยู่เหมือนกันนะ ว่าถ้าเราขอวีซ่าอเมริกาด้วยจุดประสงค์ว่าเราจะไปฮาวายเนี่ย เราจะวีซ่าผ่านง่ายขึ้นไหม ใครพอรู้ช่วยบอกอ้อมหน่อย นี่คือคู่แข่งของประเทศไทยอีกเจ้าหนึ่งนะ ซึ่งเขาก็มี Sea Sand Sun เหมือนกันนะ อ๊อฟก็ยังสงสัยว่าทำไมเขาจะต้องมาง้อเราประเทศเดียว โอเค เราอาจจะมีเรื่องของสยามเมืองยิ้ม แล้วก็เรื่องของอาหารใช่ไหม แต่ตอนเนี้ยสยามของเราเนี่ยไม่ยิ้มให้ชาวต่างชาติแล้วอะ แล้วเขาต้องทำอะไรมากมายเลย แถมยังต้องกักตัวด้วยเนี่ย ต้องจ่ายแพงๆด้วยเนี่ย คือบังเอิญนะ ในความคิดของอ๊อฟคือตอนเนี้ยคนต่างชาติเขายังไม่รู้ไง เราก็ให้ข่าวแบบสับสนน่ะ ไม่ให้ข้อมูลมากพออะ แต่ทีนี้ถ้าเกิดเขารู้แล้วนะ ว่าการมาเมืองไทยเนี่ยยุ่งยากจ่ายแพงขนาดนี้นะ ถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้มีฮิดเด้นอะไรบางอย่างนะ ว่าจะเข้ามาเมืองไทยเพื่อทำอะไรลับๆบางอย่างที่จะต้องทุ่มเทขนาดนี้นะ เอาว่าถ้าเขามีทางเลือกเนี่ยเขาไม่ไปหรอก เอ้ยเขาไม่มาหรอกเมืองไทยอ่ะ เขาไปที่อื่นที่มันมี sea sand sun มีชายหาด มีแสงอาทิตย์ มีอะไรที่มันตื่นเต้นตื่นเต้นเนี่ย ก็มีอีกเยอะในโลกใบนี้ ไม่จำเป็นต้องเป็นประเทศไทย นะครับ ขณะที่เรามัวแต่เล่นท่าเล่นตัว แล้วก็แถมยังรังเกียจคนต่างชาติเนี่ยนะ ก็อยากจะรู้ซึ้งเหมือนกัน มีเพื่อนๆบางคนบอกว่า ปิดไปเลย ปิดไปอีกชั่วชีวิตเลย เราก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าถ้าเราปิดไปอีกนานแล้วก็คนไทยยังเป็นอย่างนี้ต่อไปเนี่ย เดี๋ยวเราจะได้รู้ซึ้งกันว่าผลจากการกระทำของเรามันจะเป็นยังไงบ้าง เราก็เข้าใจแหละ เพื่อนๆที่บอกว่าปิดไปเลย ปิดไปอีกชั่วชีวิตเลยอะไรเงี้ย เขาพูดประชดด้วยความขุ่นเคืองไง ซึ่งเราก็ขุ่นเคืองเหมือนกันว่าแม้กระทั่งผู้นำของเราเองเนี่ย ก็ยังขาดวิสัยทัศน์ใช่ไหม ฉะนั้นก็ไม่แปลกที่ประเทศของเราเนี่ยยังกลัวแล้วกลัวอีกทั้งที่ประเทศอื่นๆเขาก็ทยอยเปิดกันทยอยเปิดกัน แต่เราเนี่ยนะเปิดด้วยความรังเกียจ เปิดแบบขาสั่น กลัวคนต่างชาติ เหมือนกับมาจาก เหมือนกับเราย้อนยุคอ่ะ ไปสมัยแบบว่ายังห่มสบายนุ่งผ้าขาวม้าอะไรอย่างเงี้ยนะ คือมันย้อนยุคมากจริงๆอ่ะ เรายังไม่รู้ตัวกันอีกนะ อันนี้คือสถิติการติดเชื้อโควิดของฮาวายนะ บังเอิญถ้าไปดูของกราฟที่เอาเปิดประจำเนี่ย มันเป็นรายประเทศไง ฮาวายก็เขาก็คือเป็นรัฐหนึ่งของอเมริกานะ ก็เลยไม่มีกราฟเฉพาะของฮาวาย ก็เลยมา search Google แทน ซึ่งการติดเชื้อก็ถือว่าพุ่งขึ้นมาตั้งแต่เดือนสิงหาแล้วนะ แต่ถึงจะพุ่งยังไงก็ตามเนี่ย เขาก็ยังจะเปิดนะ แต่พรุ่งนี้เหมือนน่ากลัวนะ จริงๆแล้วผู้ติดเชื้อของเขา 11,000 กว่าคน แล้วก็ผู้เสียชีวิต 106 คน มากกว่าเราประมาณ2เท่าเท่านั้นเองอ่ะ ก็ถือว่าไม่เยอะนะ ไม่ใช่ว่าเขาไม่มีทางเลือกเขาถึงจะเปิดนะ ทีนี้เรามาดูรายละเอียดกันนิดนึง ก็คือข่าวนี้เราจะเอาไว้ที่ใต้วิดีโอนะครับ ก็คือฮาวายเนี่ยจะเปิดต้อนรับการท่องเที่ยวนะ ย้ำว่า tourism คือท่องเที่ยวนะ ไม่ใช่แค่เปิดเฉพาะบางกรณีเหมือนบางประเทศนะ ก็คือเปิดเฉพาะการท่องเที่ยวทั่วไปเลย สำหรับนักท่องเที่ยวต่างชาติตั้งแต่ 15 ตุลาคม โดยที่นี่ไง without the need for a mandatory 14 days quarantine ไม่ต้องกักตัว 14 วัน คือไม่ต้องกักตัวเลยสักวันเลย แต่มีเงื่อนไขอยู่นิดนึงนะ เพื่อนๆต้องฟังก่อน ก็คือข่าวนี้มาจากนี่เลย ผู้บริหารของเกาะฮาวายเลย ตรงนี้ที่บอกว่าต้องฟังก่อนนิดนึง เพราะว่าคนนักเดินทางที่จะเข้าฮาวายเนี่ยจะต้องมีใบตรวจโควิด ที่เขาบอกว่าเป็น Nucleic Acid Amplification Test คงต้องถามโรงพยาบาลที่ตรวจนะ ว่ามันคือการตรวจแบบไหน ก็คือจะต้องตรวจ 72 ชั่วโมงก่อนขึ้นเครื่องบิน จำได้ว่าบินนานอยู่นะ ฉะนั้นก็ต้องเตรียมตัวนิดนึง ก็คือจะต้องตรวจแล้วก็คือเป็นลบ negative ก็คือไม่ติดโควิดนั่นเอง เพราะว่าถ้าไม่ได้ตรวจหรือตรวจแล้วติดโควิด ก็คือจะต้องโดนกักตัว 14 วัน คือสรุปว่าถ้าเราเพียงแค่ทำใบตรวจที่ว่านี้ NAAT นี่ก่อนล่วงหน้าขึ้นเครื่อง 72 ชั่วโมง แล้วก็ไม่ต้องกักตัว ฉะนั้นก็ย้ำอีกทีหนึ่งใครมีวีซ่าของอเมริกาอยู่แล้ว ซึ่งอเมริกาเขาก็จะเปิดให้ขอวีซ่าตั้งแต่ 1 ตุลาคมนี้ ก็สามารถเข้าฮาวายได้ ตรงนี้ที่เขาบอกไงว่าเกิดใครที่ไม่โชว์ผลตรวจนะ หรือตรวจแล้วมันมีโควิดอยู่อะไรเงี้ยนะ ก็คือถึงจะต้องกักตัวเท่านั้นเอง ไม่งั้นเราก็จะต้องโดนปรับ 5,000 ดอลลาร์ จริงๆเราก็ใช้วิธีนี้ก็ได้นะ ไม่เห็นต้องกักเลย ก็คือแบบใครที่จะเข้ามาเนี่ยก็มีผลตรวจโควิดใช่ไหม เสร็จแล้วก็ไม่ต้องกักไง แต่ทีนี้ก็จะต้องมีเงื่อนไขอื่นๆอ่ะ ทำอะไรก็ได้ให้เขาทำไป นอกจากกักอ่ะ ไหมอย่างเช่นเดี๋ยวอีก 2-3 วันให้มาตรวจอีกรอบนึง หรือยังไงมีระบบติดตามตัวทำยังไงก็ได้ไม่ต้องให้เขากักอ่ะ ไม่ต้องให้เขาจ่ายแพงอ่ะ ใช่ไหมถ้าเกิดเขาไม่ทำตามอย่างเช่นว่าเข้าประเทศแล้วไม่ยอมใส่หน้ากากอะไรเงี้ย คือฝรั่งเนี่ยอยู่ในประเทศตัวเองเขาไม่ใส่ แต่ว่าถ้าออกนอกประเทศเนี่ยเขาก็มีระเบียบวินัยอยู่แล้วไง เขาก็ต้องรู้ว่าเขาต้องใส่ใช่ไหม ถ้าเกิดเขามาเดินในประเทศเราเขาไม่ยอมใส่เนี่ยเขาปรับไปเลย แพงๆไปเลยอะไรเงี้ย ใช้วิธีนี้ก็ได้ ไม่ต้องรังเกียจเขาหรอก แต่ยังไงก็ตามนะ เขาก็ยังมีความกังวลเกี่ยวกับว่าการที่เอาแค่ใบตรวจโควิดเฉยๆ โดยไม่ต้องกักตัวเนี่ย มันจะทำให้โควิดระบาดอีกรอบนึงหรือเปล่า ซึ่งประเทศเราก็เป็นแบบนี้ กังวลกังวลนักท่องเที่ยวจะเข้ามาจาก Special Tourist Visa แค่1,000 กว่าคนเนี่ย กังวลกันจริงเลยนะ ตรงนี้เขาก็กังวล แต่เขาก็บอกว่าเขาคิดว่าการตรวจแบบที่เขาพูดถึงเนี่ย มันจะ work คือเขาใช้วิธีการเดียวกับ阿拉สก้าไง ทำให้เขาสามารถต้อนรับนักท่องเที่ยวอีกครั้งหนึ่งคือมันเกี่ยวกับความกล้า ในเมื่อผู้นำของเราเนี่ย เป็นผู้นำที่ไม่กล้า ประชาชนเลยไม่กล้าตามไปด้วย ทีนี้พอเขาพาดพิงถึง阿拉สก้าแล้วเนี่ย เราให้ดูข้อมูลนิดนึง คืออย่างที่บอกนะ กราฟของเราเป็นรายประเทศ ฉะนั้นเราก็เลยต้องมา search Google อันนี้คือกราฟที่ search จาก Google นะ 阿ลาสก้านะเป็นรัฐหนึ่งของอเมริกาเหมือนกันที่เขาพูดถึงก็คือเนี่ย หลังๆก็คือเป็นแบบเนี้ยนี่คือการติดเชื้อนะก็ถือว่ามีเพิ่มขึ้นตั้งแต่ต้นเดือนกรกฎาคมแต่ว่าหลังจากนั้นก็ถือว่าคงตัว แต่การเสียชีวิตนั้น 41 คนเท่านั้นเอง เป็นรัฐที่ใหญ่มากๆรัฐหนึ่งของอเมริกานะมีผู้เสียชีวิตแค่41คนฉะนั้นฮาวายเขาก็บอกว่าเขาใช้วิธีการเดียวกับ阿拉สก้าฉะนั้นเขาก็เลยคิดว่ามันจะทำให้ป้องกันโควิดมาระบาดได้คือเพียงแค่การตรวจเท่านั้นเองคือการใช้ใบตรวจโควิดเท่านั้นเอง คือออฟก็ไม่รู้ว่าเขาทำอะไรลึกลับซับซ้อนมากกว่านี้หรือเปล่านะแต่จากข่าวเนี้ย ก็คือเพียงแค่ต้องการใบตรวจโควิดก่อนล่วงหน้า72ชั่วโมงก่อนขึ้นเครื่องเท่านั้นเอง แล้วก็เป้าหมายที่ฮาวายเขาเปิดการท่องเที่ยวเนี่ยเป้าหมายจริงๆของเขาก็คือเพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวชาวแคนาเดียนคือแคนาดาแล้วก็ชาวอเมริกันนั่นเองที่ต้องการหลบหนาวแล้วกันในระหว่างฤดูหนาวอ่ะเพราะตอนนี้มันใกล้จะหน้าหนาวแล้วไง ไม่งั้นสงสัยจะเปิดตั้งนานแล้วแหละนี่คือเขาจ้องจะรับเหมือนเราอ่ะใช่ไหมของเราปลายปีก็ตุลาถึงธันวาก็ช่วง high season ช่วงที่พวกประเทศหนาวๆเขาจะหลบหนาวมาเที่ยวประเทศเราเหมือนกันใช่ไหม แต่ว่าเราในป่านนี้ยังทะเลาะกันอยู่เลยนะไม่รู้ว่าสุดท้ายเราจะรอดหรือเปล่าเดือนที่เป็นประเทศเรานี่ควรจะได้รายได้สูงที่สุดจากการท่องเที่ยวในรอบปีนะสุดท้ายไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงบ้าง ครับแล้วก็ตรงนี้คือการยืนยันนะว่าประเทศไหนบ้างล่ะที่ได้รับอนุญาตให้เข้ามาเที่ยวฮาวาย เริ่มตั้งแต่1ตุลา ก็ยังงงเหมือนกันเขาบอกเปิด15ไม่ใช่หรือฉะนั้นทุกประเทศเลยเนี่ยนะ all country will be allowed to enter Hawaii under regular pre-pandemic entry rules ก็คือทุกประเทศได้รับอนุญาตให้เข้าฮาวายเงื่อนไขเดียวกันกับก่อนที่โควิดจะระบาด เงื่อนไขเดียวกันก็คือมีวีซ่าอเมริกาแค่นั้นจบเข้าฮาวายได้แค่นี้เอง แต่ว่าเขายกเว้นคนที่ห้ามเพราะว่าประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยเขาห้ามไม่ให้พวกนี้เข้าก็คือซึ่งไม่เกี่ยวกับเราไทยแลนด์ไม่ได้อยู่ในรายชื่อนี้ ฉะนั้นประเทศที่ห้ามเข้าก็จะมีบราซิลจีนยุโรปแล้วก็อังกฤษ <laughs> เพราะว่าประธานาธิบดีเขาไม่ให้แค่นั้นเองแต่นอกนั้นได้ฉะนั้นรวมถึงประเทศไทยด้วยเพราะไม่ได้มีชื่ออยู่ในนี้นะ โอเคเอาเงื่อนไขการเข้าฮาวายครั้งหนึ่งตั้งแต่1ตุลานี้นะคือเหมือนกับที่ออฟเคยพูดไปเมื่อกี้แหละก็คือนักเดินทางที่จะเข้ามาจะต้องมีใบตรวจโควิด72ชั่วโมงก่อนขึ้นเครื่องแล้วก็ต้องโชว์ผลตรวจเป็น negative ตอนขาเข้าแล้วก็จะต้องกรอก Health Declaration Form ก็ต้องกรอกฟอร์มแล้วก็ต้องทำตามกฎอะไรของสายการบินก็คืออย่างเช่น Physical Distancing เว้นระยะห่างต้องใส่หน้ากากต้องมีเงื่อนไขเรื่องของความสะอาดซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องปกติเราทำกันเป็นประจำอันนี้เป็นเรื่องตลกนิดนึงเกี่ยวกับแคนาดากับอเมริกาก็คือเขาบอกว่าโอ๊ยให้แคนาเดียนมาได้ด้วยเหรอแล้วพรมแดนอเมริกานี่ไม่ใช่ปิดสำหรับชาวแคนาเดียนคือชาวแคนาดาหรอกหรือเขาบอกว่าไม่นะถ้าการเดินทางทางอากาศเนี่ยเข้าได้คือเหมือนสองประเทศนี้เขาจะ ทะเลาะกันอยู่ไง คือเขาปิดกั้นเฉพาะเนี่ย land border ก็คือพรมแดนทางบกเท่านั้นเอง แต่ทางอากาศเขาได้ คนแคนาดาเข้าอเมริกาได้ แต่วงเล็บอเมริกาเข้าแคนาดาไม่ได้นะ เพราะอเมริการะบาดเยอะ ก็คือคนแคนาดาเนี่ยสามารถเดินทางเข้าอเมริกาได้ทางอากาศเมื่อไหร่ก็ได้เลย คนแคนาดาจำนวนมากไม่รู้นะว่าพวกเขาได้รับอนุญาตให้เข้าทางอากาศมาที่อเมริกาได้ ก็สรุปว่าตอนนี้คือคนไทยสามารถไปเที่ยวฮาวายได้นะ ตั้งแต่ 15 ตุลาเป็นต้นไป และสามารถเริ่มต้นการขอวีซ่าอเมริกาได้ตั้งแต่ 1 ตุลาคมเป็นต้นไป ฉะนั้นถ้าเกิดใครมีวีซ่าอเมริกาอยู่แล้ว ก็สามารถเดินทางเข้าฮาวายได้ตั้งแต่ 15 ตุลาเลย ฝากเพื่อนๆที่รู้ข้อมูลเกี่ยวกับฮาวายนะครับ สามารถแชร์ได้ที่คอมเมนต์ใต้วิดีโอของเรา วันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่รับฟังนะครับ มีความคิดเห็นยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์นะครับ